สวัสดีค่ะสวัสดีวัน เสาร์ที่29นะคะวันนี้เป็นวันดีนะวันที่29พอดีคุณสุอัดสายหน่อยนะคะ9โมง จะ10 โมง9 โมงกว่านะคะพอดีวันนี้ข้างบ้านเขาทำบุญบ้านนะคะนิมนต์พระมา9 รูปก็เลย ไปเป็นแขก <laughs> แขกผู้ใหญ่ อายุมากแล้วต้องเป็นแขกผู้ใหญ่เนาะ พออายุมากก็มีคนเชิญงานก็จะเยอะขึ้นเพราะอายุมาก ที่จริงหลานเนี่ย เก็บดอกไม้มาให้ ตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ <laughs> ไปนู่นไปนี่ก็เลยนะดอกไม้ก็เลย เฉาๆไปนะคะ ตอนนี้ก็จะ10 โมงแดดร้อนแล้ว วันนี้คุณสุใส่ชุดสีชมพูนะคะ ชมพูอมม่วงนิดๆนะคะแล้วก็ชมพูกะปิลายขอนะคะลายขอรักนะคะไปงานขึ้นบ้านใหม่ก็เนาะให้มีสีสันหน่อย <laughs> ให้เกียรติเจ้าภาพนะให้เกียรติเจ้าของบ้านเนาะ ก็รั้วติดกันกำแพงติดกันนะคะกำแพงติดกันต้องไปก็ไปกับพี่สาวไป2 คน2 2 <laughs> มีใส่บาตรด้วยนะคะตักบาตรใส่บาตรด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็โมทนาบุญก็เอาบุญมาฝากเนาะ วันนี้วันดีวันที่29ก็เป็นวันดีเนาะ วันดีเขาก็เลยทำบุญบ้านวันนี้นะคะ โอเค สุผมเปียก <laughs> น้ำมนต์ <laughs> อาบ มันอาบเลยนะคะก็เนาะสนิทกับเจ้าวาดก็ ท่านก็อยากให้หายนะคะท่านเลยผมให้เยอะหน่อย <laughs> ผมให้เยอะหน่อยผมน้ำมนต์ให้เยอะหน่อยพอชยันโตก็รู้แล้วท่านต้องมาพรมมนต์ <laughs> ผมนี่เปียกเลยไม่ต้องเซ็ตยาก <laughs> ต้องเซ็ตยากนะคะ อันสุก็เอานมแล้วก็เอาขนมไปใส่บาตรแล้วก็ ช่วยปัจจัยข้างบ้านเขาด้วยนะคะ แต่ข้างบ้านเขาไม่รับซองค่ะเขาก็ถวายครูบาอาจารย์หมดนะคะวันนี้คุณสุก็ใส่หุ่นก็เป็นชุดเก่าอยู่นะคะนะเป็นชุดเก่าอยู่ก็คือลายใบผักแว่นสีเทาแล้วก็ ไม่มีเวลา <laughs> ไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง แป๊บหนึ่งนะ ก็ ใส่ สุโขทัยเทาดำอยู่เมื่อกี้ก็มีลูกค้าโทรมาบอกว่าจะเอาสุโขทัย ตัดสำเร็จนะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณคุณแม่คุณป้านะคะ <laughs> ตอนนี้คุณสุใส่ผ้าถุงสำเร็จนะคะอัดผ้ากาวแล้วก็ ชมพูอมม่วงนะคะเสื้อก็เป็นฝ้ายผสมลินินนะคะคอกลมกระดุม8 เม็ดเป็นแขน3ส่วนก็คือนะ ก็เข้าสุดเข้าเซตกันนะคะวันนี้จะเอาผ้าถุงที่เหลือนะคะที่เหลือของตัดผ้าป้ายมาลดราคานะคะที่เหลือพ่อล็อตใหม่จะมาแล้วนะคะ ส่วนเสื้อที่ถักนะคะของคุณเดี๋ยวนะคะ3ตัวนะคะ มีสีดำปักคอปักกระเป๋านะคะ ปักคอปักกระเป๋าแล้วก็ สี กีบบัวนะคะปักคอปักกระเป๋า ปักชายเป็นดอกมะลิแล้วก็ สีเบจนะคะ แต่ละลายก็ปักไม่ให้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวแพ็คส่งนะคะเสร็จเรียบร้อยเนาะ ก็เพื่อนบ้านเขา นึ่งมันไปใส่บาตร <laughs> ใส่บาตรครบแล้วมาใส่ บาตรคุณสุ <laughs> ใส่ตะกร้าเสร็จเรียบร้อยนะคะเขาก็มีเลี้ยงอาหารมีอะไรนะคะวันนี้คุณสุก็เนาะ มันร้อนแล้ว คือไม่คุยเยอะแหละ <laughs> ก็เอาบุญมาฝากแล้วกันเนาะไปทำบุญมาก็จะเอาบุญมาฝากนะคะส่วนบุญที่ทำร่วมกับคุณสุที่ ร่วมเป็นเจ้าภาพหรือว่าเป็นถวายปัจจัยให้ครูบาอาจารย์หรือว่าพระที่มาประชุมกันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้มาประชุมนะวันไปเมื่อวานนี้เจ้าวาดไม่อยู่ต้องไปวันนี้อีกนะคะ <laughs> ไปยังไงจะอยู่นะคะ เพราะว่าพระลูกวัดก็ ไม่หลับเนาะ วันนี้ก็จะพูดผ้าถุงที่เหลือนะคะคุณสุจะลดเหลือแค่240 บาทลดไป10 บาทนะคะนะเพราะว่าเหลือแค่นี้จริงๆนะคะสีดำนะคะตัดป้ายนะคะ240 บาทนะคะ คุณสุมีแค่นี้ค่ะนะคะ มีสีละผืน2ผืนอะไรนี่นะคะอันนี้สีแดงหมักสุกนะคะ240 บาทเนาะใครจะรับคะ โอเคนะคะ ว่าจะไม่อัดแต่ก็เนาะอดไม่ได้ <laughs> มี2ผืนนะคะสีแดงหมักสุกเนาะ240 บาทนะคะลดไป10 บาทเนาะ10 บาทก็หลายตังค์อยู่นะ <laughs> นะคะอ๋อสีนี้สวยค่ะสีนี้สวยนะคะ สวยมากค่ะ เป็นออกกะปิกะปิเคยนะคะนะมีชมพูนิดๆนะคะ240 บาทเนาะ ว่าไงคะ จ๋า จ้าไปอยู่จ้า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะขอไลฟ์แป๊บหนึ่งหนูจะออกกล้องด้วยไหม มาสิคะอันนี้สีดำนะคะพอดีน้องเมย์เขาจะออกกล้องด้วยนะคะเป็นหลานข้างบ้านนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แต่งตัวน่ารักนะคะเขาก็จะไปวัดด้วยเนาะโอเคนะเดี๋ยวให้ยายลาคุยต่อนะคะ <laughs> อันนี้เป็นสีดำเหลืออยู่ผืนหนึ่งนะคะ240 บาทเนาะ เดี๋ยวเมย์ค่อยดูนะว่ามีเมมี่ในกล้องด้วยหลานสาวค่ะเขาใส่ผ้าถุงนะคะน่ารักนะคะผ้าถุงในทำดีๆสิคะเราเอากล้องออกสื่อนะคนทั่วโลกดูอายเขา ไหนมาอีกครั้งสิคะ ครับขยับมานี่ค่ะ หลานสาวนะคะใส่ผ้าถุงนะคะใส่ผ้าถุงใส่เสื้อเดี๋ยวจะถักเสื้อให้หลานสาวใส่นะน้องเมมี่ค่ะ โอเคกี่ขวบนะคะ
7 ขวบค่ะ
7 ขวบนะคะเรียนอยู่ป.
1/2 ค่ะ
อนุบาล1/2นะคะไม่ถึง7แล้วค่ะ5 ขวบ <laughs> เอาพูดเกิน
7 ขวบแล้ว
ถ้า 7 ขวบต้องป.1 สิคะอันนี้อนุบาลอยู่นะคะตอนน่าจะ 4-5 ขวบเอง
ป .1 แล้วตอนนี้
จะคุยด้วยนะคะ
ถ้ามีอะไรที่เป็นป.1ก็คือป.1
โอเค หลานสาวค่ะหลานสาว สีนี้มี2ผืนนะคะดำไหลนี้นะคะเป็นดำที่ไหลเนี่ยสีดำนิ่มๆนะคะนะหลานสาวจะช่วยนะคะมาส่งมาลูก หลานสาวจะช่วย <laughs> วันนี้มีลูกมือนะคะน้องเมมีนะคะอันนี้สีครามนะคะนะ204ลายเลยค่ะคันนี้240 บาทนะคะวันนี้ลดน่าเหลือแค่นี้เนาะ โอเคอันนี้สีฟ้าค่ะนะคะ ฟ้าการบินไทยลูกชายบอกว่าฟ้าการบินไทยนะคะหมายว่าลายการบินไทยค่ะ240 บาทนะคะ ไปเร็วๆเนาะเพราะว่าจะไปวัด <laughs> อันนี้สีเทาค่ะนะนกยุงเหมือนในหุ่นนะคะนกยุงเหลืออยู่นะเทาตัวนี้ก็สวยนะคะ โอเค240 บาทค่ะ โอเคน้องเมมี่ช่วยค่ะวันนี้นะคะก็อยากช่วยยายนะคะตัวนี้ก็นกยุงนะคะสีหมักสุกแดงหมักสุกนะคะสดใสดีนะคะ240 บาทเนาะ <laughs> อันนี้นะคะ สีเทาชมพูยังเหลืออยู่ผืนนะคะนะทักมาเนาะ โอเค วันนี้ไปเร็วเพราะว่ามีผู้ช่วยค่ะชมพูอมม่วงนะคะ ชมพูอมม่วงนะคะ240 บาทเนาะ ตัดป้ายเรียบร้อยเดี๋ยวคุณสุให้ตะขอไปคู่หนึ่งนะคะ อันนี้สีน้ำเงินค่ะนะคะ
ใกล้หมดแล้ว
ใกล้หมดแล้วน้องเมมี่บอกใกล้หมดแล้ว <laughs> นะคะ อันนี้สีครามค่ะอันนี้เลยลูก อันนี้สีครามนะคะ สีครามนี่สวยนะคะหน้าใสนะ โอเค อันนี้สีแดงหมักสุกค่ะนะคะ อันนี้สีแดงช้ำนะคะสีแดงหวายหมดแล้วค่ะน้องเมมี่บอกว่าหมดแล้วนะคะโอเคถ้างั้นก็ ทักมานะคะ240 บาทนะคะก็ ถ้าใครจะรับก็รับวันนี้เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เป็น250แล้วนะคะอันนี้ก็ มีหลานสาวเข้ามาร่วมด้วยนะคะ หลานสาวน่ารักน่ารักนะคะ <laughs> บอกอายุเกิดด้วยนะ โอเคถ้างั้นก็ คุณสุก็จะคุยแค่นี้เพราะคุณสุจะไปวัดแล้วเนาะเดี๋ยวเอาบุญมาฝากนะคะคนไหนที่ร่วมบุญกับคุณสุก็ได้บุญเท่ากันกับคุณสุนะคะโอเคธรรมะรักษานะคะสวัสดีค่ะ จ้ะ